อืมครับบรรยากาศมืดฟ้ามัวฝนครับ ฝนมาตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับแม่ออนเชียงใหม่เขา โอ้มืดตะครับ ตกมาหลายๆเนอะ จะได้เข้าป่าหาเห็ดหาหนอหาของป่าขายกันครับเนาะ ชาวบ้านจะได้มีรายได้ครับ ตกเม็ดมาแล้วครับ พาชม บริเวณรอบบ้านเนาะ มาแล้วตกมาแล้ว ครับ ปลาเห็ดเขาครับ ตกมันนักตกตั้งป่าตั้งดอยบนนักเนอะ ครับ ปลูกผักปลูกไม้จะได้เขียว เราใช้ปลูกตะไคร้ไว้ครับเนาะ มากิน เอาไว้ใส่แกงอ่อม ใส่แกง ใส่ต้มครับเนาะ ปลูกดอกครับนี่ดอกฝนลงมาแล้วเนอะจะได้ดอกมันบานนี่ ต้นดอกเกตตะวาครับนี่นะ บางคอนบานจีวะงามๆครับดอกสีสีขาวครับ ต้นสนดอกสนครับ มาแล้วตกมาแล้วฝนครับ อ้าวเมียวเมียวฝนตกแล้วจ้า กระดิ่ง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  ยังรับบอก รับแล้วกะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งหนึ่ง ตกปล่อยๆแบบนักแต่ได้เถอะครับ นี่ไม่ไม่ไม่อีกตัวละนี่อีกตัวละ ไปไหนมาไปไหนมาฮะ รอรุ่นรอรุ่นฝนครับตกมาหลายๆ จะได้เข้าป่าหาเห็ดกันละเนาะ บางคนเขาซ่อเห็ดทอบครับ ฝนก็ทิ้งช่วงไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ทั้งไม่ออนครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนอะนะครับ ไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปครับ และก็ฝาก กดติดตามช่องใหม่ของเบ้าใช้เนอะนะครับ ช่องคนบ้านป่า ปลาแอลครับปลาแอล ทางเพจทาง YouTube นะครับ ช่องน้อยช่อง ใหม่ขึ้นมานะครับ ไปทำคลิปทั่วไปเนาะครับผม เอวปลาแอลห้วยแอลดอยครับ คลิปทั่วไปเนาะ อย่าลืมกดติดตามกันเนอะ ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ